กะก่อนที่ออกเดินทางเขาก็จะมาแวะ ร้านข้าวเปียกขาประจำของเขาก่อนก็คือร้านนางเตียงนั่นเองทุกคนมาสุดใดก็ต้องมา
ฮัดกันล้อ
มาแวะตลอด <laughs> ยินว่ายินว่าซอยซีนจนมืออย่างแรกเมื่อกี้นะยินนะ
แม่นแม่นแม่น ยันนิ้วออกกับพ่อพุ
ซอยซีนอย่าง <laughs> จมยังเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย
จบแล้วเขานุ่มคืนมายันนิ้วขาด
บอกเออแล้วเราก็ไม่ได้มาคนเดียวเนาะแล้วเราก็มากับ พ่อแดม นางเอกสาวของเรา สาวไขมาปู่เมารถตลอดกาล <laughs> มีสายาเลยนะทุกคน ว้าวว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วทุกคน คุณนะว้าวซีนนะ ไปเปื่อย แต่รู้สึกว่ามาสุดนี้ รู้สึกสีเปลี่ยนเปลี่ยน ก็คือเฮือนครัวสุดนั้นเฮือนครัวไม้ก็คือถึกมางแล้ว ขนไปไว้ทางคุณแทน น่าจะสั่งเฮือนครัวดินทุกคน
ห้องโซยา
โฮงซอยยา
เออ
ป้า <laughs> มาแต่เฮือน
มาใส่มาเรื่อย
จื้อเขาอยู่บ่ ปาด แมน <laughs> ขายอยู่พี่ขาย
พวกหม้อก็ได้ไหมป้า
หม้ออีเคยหม้อหม้อ ไฟไหม้หม้อ ไฟไหม้หม้อไม่ใช่ได้ <laughs> ไฟไหม้หม้อแล้ว ติดิงติดิงติดิง สบายดีทุกคน สบายดีจ้าทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยเนาะไปนางเตียงเนี่ยทุกคน กันนั่นแหละทุกคนเฮากันอยู่ที่ทางไปท่าแขกนั่นเองคนก็คืออยู่ฮานเปิดขาประจำของเฮาเองทุกคน นี่กายทำแอนมาจักหน่อยเนาะ ว้ายรถ <laughs> เขาบอกยังไม่ได้สู้ซ้ำรถมาแล้วทุกคนเลยรถก็ตั้งหลายนะเพราะว่า เป็นบุญแน่ทุกคนมื้อนี้ก็เป็นแบบมื้อบุญแน่ฮานกะเฮากะ จะกินข้าวเปียกก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่ ท่าแขกนั่นเองทุกคนกะจะเป็นมื้อบุญนั่นเองก็เป็นบุญพระธาตุศรีโคตรบองนะทุกคนกะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดหาวันที่ยี่สิบห้านะทุกคนกะก่อนที่ออกเดินทางเราก็จะมาแวะ ร้านข้าวเปียกขาประจำของเราก่อนก็คือ ร้านนางเตียงนั่นเองทุกคนอ้าวเจ้าของร้าน
เออตำรวจเดียว
นี่ เขาก็สั่งแล้วเนาะเขาก็สั่งแล้วเป็นข้าวเปียกข้าวเปียกซีนทุกคนสองถ้วย
นานนานนาน
นั่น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 เจ้าของร้านเจ้าของร้าน <laughs> มาสุดใดก็ต้องมา
ฮัดกันล้อ
มาแวะตลอด <laughs> ยินว่ายินว่าซอยซีนจนมืออย่างแรกเมื่อกี้นะยินนะ
แม่นแม่นแม่น ยันนิ้วออกกับพ่อพุ
ซอยซีนอย่าง <laughs> จมยังเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย
จบแล้วเขานุ่มคืนมายันนิ้วขาด
บอกเอ
ซอยชีน
อ แล้วก็น้ำผักหลายเนาะผักอูผักกับทุกคนแบบ
เออพักงาม
เต็มแบบคุณนะเต็มกระถางเลย ตอนนี้ก็คือข้าวสั่งแล้วเนาะ
โอ้ยกีนี่
กะนั่งถ่ายจักหน่อยเนาะนี่กะลูกค้าเต็มร้านเลยทุกคนกะเขาเปียกเพิ่นเซฟหลายเนาะ
โอ้กาย
กะลูกค้าหลายก็
มันขึ้นใช่
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคนเพราะว่า
อันนี้ออกโซเชียลบ่ดิ
อาหารเซฟ แม่นแล้ว
ว้าว
แม่นแล้ว <laughs> ออกโซเชียลตลอดเลย
เออเออ
มาคนเถื่อก็ออกโซเชียลตลอดเลย
บ่เบิ่ง เออจะกองก็จะจับหลายอันสาวสวบค่อยนี่
เป็นอย่าง
แม่ยิ้มแข้วแง่เพิ่นออก
อ้าวก็งามด้วยสักเขียวเง
เอองามเลยแข้วแง่เบิ่งอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มแข้วแง่หันเออ
อย่ายิ้ม
ย่านเขาสิกินเพิ่มบ่แซ่เวลาจะไปเยี่ยมใช้ป้ามันแข้วแง่
โอ้ย หาว่า เอาทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้มาคนเดียวเนาะแล้วเราก็มากับ มาแดม นางเอกสาวของเรา สาวไขมาผู้เมารถตลอดกาล <laughs> มีสายาเลยนะทุกคนผู้เมารถตลอดกาลซึ่งนี่บอกเมาไว้แล้ว
สายเมา
สายเมาอ่ะ
เมาเบิดเนี่ย
<laughs> เมารถพอ เอา ก็คือเราก็จะไป ตะแขกนะทุกคนกะเอาสาวไฟมาไปนำนะไปเลาะเบิ่งจังหน่อยอยากได้ทุกคนเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปก็คือต้องมาแวะกินข้าวเปียกร้านค้าประจำก่อนเนาะตอนนี้ก็คือยังพันมาฮอตแล้วทุกคน เพราะว่าลูกค้าเยอะแยะเลยก็ต้องรอคิวเป็นธรรมดาทุกคนกินน้ำไปก่อน เออ ขันอยากข้าวแห้งกินมะเขือไปก่อนทุกคนนี่ เอาเดี๋ยวรอทานกันหน่อยเดี๋ยวข้าวเปียกมา ว้าวว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วทุกคน คุณนะว้าซีนคุณนะ ไปเปื่อยเลย นี่ก็เป็นปลาหมึกทุกคน ว้าว ลูกซีน อ่ะมาได้ทุกคนมากินข้าวสวยข้าวเช้า นำกันนะทุกคนที่ร้านนางเตียงทุกคนกายทำแอนมาหน่อยเดียวทุกคน นี่ กับสาวไขมาอ่ะจุดจวดเออมันจุดจวด
มาเลยมาเลยทุกคน
เอาเลยกินเลยกินเลย
ลูกชิ้นก่อน
อ๋อ เป็นยังไงเพาะวะ
ครับ
เอาทุกคนมากินมากินมากินข้าวนำกันทุกคน อืม แซ่บแซ่บ กับผักพร้อมคุณนะ อืม ยังแซ่บคือเก่าทุกคน บ่มีวันเปลี่ยนแปลงร้านนี้ เอาทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะได้ออกเดินทาง หลังจากที่เรากินข้าวแล้วทุกคนอ่ะ อืม ไป อิ่มละ อิ่มแล้วสาวขายมา กินทั้งหมดทุกคนเลยสาวขายมากันเลย
ไป
<laughs> ให้หลายคนเนาะไปทุกคนวันนี้เราจะไปจ่ายเงินให้แม่ค้าแล้ว อ้าวเท่าไหร่วะทั้งหมด หกสิบอ่ะหกสิบพันอ้าวแซบหลาย
ใจละลายเด้อ
อ่านับเลยฮอตเลยบ่ ฮอตจะบ่
อย่ามันกาย
ว่าไปลิ้นบุญวะว่าไปลิ้นบุญวะ
ใจละลาย สิไปแต่ใส่บาทล่ะ
อ๋อไปมื้อใด
วันเสาร์ตี
เออวันเสาร์วันสุดท้ายเนาะเสาร์ห้าอ๋อ
อีหล่ะวันที่สิบเจ็ดบ่ได้ไปงานเบียร์วะ
ฮะ
งานเบียร์สวัสดิ์บ่ได้ไปบ่
บอกบอกไปเลยไปเข้าไปแต่มื้อนี้แล้วก็แล้วเลยแน่
วันที่สิบเจ็ดมันเปิดงานเบียร์อยู่สวรรค์แม่ก็ปิดอีกแล้วฮะนี่ค่ะคิดฮอดเงินอยู่ได้หักจักเฮ็ดได้
เอ อ อืมได้ปิดแล้วบ่ได้กินแล้ว <laughs> อ่ะไปก่อนไปก่อนเลยเลย
ใจละลายไปเที่ยวบุญบ่เนี่ย
แม่แม่นไปเจ้าหน่อยแล้วก็มาอ้าวประธานบริษัทให้ยัง อ้าวเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากเสิร์ฟพี่จากเสิร์ฟแล้วมาเป็นผู้ล้างมาวันนี้
เออเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง แม่น แม่นแม่น
โอ้เนาะ
ผู้อนามัย เออ
<laughs> เป็นทุกอย่างเลย
อนามัยพักเออ
<laughs> เป็นทั้งประธานบริษัทเป็นทั้งคนล้างพักคนเสิร์ฟเนาะอ่าไปก่อนไปก่อน
เป็นได้ทุกอย่าง เออ เออเอาโชคดีโชคดี
โดยขอบใจแซ่บหลาย
เออ
โดยไปทุกคน ขอบใจ ไปเอาเสือตก
อยู่ลงคนแล้ว
เนี่ยนะทุกคนรถแซงเมื่อกี้นะรถโคตรหลายเลยแซงเดี๋ยวเมื่อกี้แต่เกือบน็อตอันนั้นหักอยู่แถวเนี่ยรถพ่วงเมื่อกี้
พี่แหละมากพี่แหละกินหัวพี่เลย
เนาะ ได้ย้อนมาถึงรถเรา ไปในเวลา
ไป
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 อ้าให้หมูครับอีกอ่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ออกเดินทางแล้วทุกคนเนาะอีกสิบห้ากิโลก็จะฮอตท่าแขกแล้วทุกคนไปหวังว่า จะบ่แดดไป
แดดนั่นแหละหอม
<laughs> บ่แดดแหง
บาย
ว้าวฮอดแล้ว ไม่ฮอดบุญเลยทุกคน <laughs> ฮอดที่อันซ้อมไว้ก่อนสักนึงอันนี้ก็จะเป็นเฮือนปลาของเราทุกคนเฮือนปลาอึ่งจ้าที่เราเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งอ่ะแหละกะ จะอุดมสมบูรณ์เนาะทางหลังอะจะมีหนองปลาแล้วก็มีหน่อหมอกหน่อไม้เต็มเลยทุกคนแต่รู้สึกว่ามาสุดนี้ รู้สึกสีเปลี่ยนเปลี่ยน ก็คือเฮือนครัวสุดนั้นเฮือนครัวไม้ก็คือถึกมางแล้ว ฝนไปไว้ทางคุณแทน น่าจะสั่งเฮือนครัวดินทุกคน ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด <laughs> เขาเข้าสีทาหูเขาเข้าสีว้าวเนาะมันไผ่เด้มาเฮือนเนาะคือมาแค่กะกากแท้ค่ะสิว่านั่นน่ะ อ้าว เดี๋ยวหาคนก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเลาะก่อนเลาะก่อนว่ามีไก่พร้อมนะพุ่นน่ะ ไก่นะ อู้ อู้ไก่เต็มเลย มีแต่ไก่ ต่อไก่ตีอ้าวป้า ทะยัง มาสุนีอันนั้นน่ะ มาสุนีมาเฮือนครัวเนาะ เอออันนั้นเฮ็ดก็ได้เฮ็ดหยังอะ ก็ได้เฮ็ดหยัง จื้อเขาอยู่บ่ ปาด
ป้าบอก
แม่น <laughs> ขายอยู่พี่ขาย
ไปปองหม้อกันได้ไหมปะ
หม้ออยู่ไหนหม้อหม้อ ไฟไหม้หม้อ ไฟไหม้หม้ออยู่ไหน <laughs> ไฟไหม้หม้อแล้ว <laughs> อ่าไฟไหม้หม้อทุกคน เป็นได้คือไฟไหม้หม้อนี่คือคิวมาแล้ว อ๋อตก อีกหน่อยเดียวกับไฟไหม้หม้อละ มึงนี่ เฮ็ดอย่างกินเนาะอันนี้เนาะ อึบมึงเนาะ เมนูอย่างนี้ ปอ ไฟไหม้หม้อ <coughs> เบิ่งทุกคน อบอย่างกับหมูไฟไหม้หม้อมาเลยแห้งมาเลย ไฟไหม้หม้อซับ เป็นเฮือนครัวเนาะเฮือนครัวแบบ สัวข้าวทุกคนเพราะว่าได้ม้างเฮือนครัวไม้อยู่บนนั้นเลยเนาะกำลังจะเฮ็ดเฮือนครัวดินเบิ่งทรง ไปไปเบิ่งกันเฮาพุ่นกับลุงของเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวแม่มึงหอมอยู่นี่มึงหอม
โหบรรยากาศ
อืมเฮ็ดหยังกิน
หอมแท้ไฟไหม้หม้อนะคะ
มันมาหม้อ
<laughs> จักอบหยังนะไฟไหม้หม้อ
นั้นอบกับหอ
เอออบกะเหาะ ไฟไหม้หม้อซับ ว้าวเลาะเบิ่งจักหน่อยจังได๋ ไปหยังลุง เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยัง
หงโซยา
หงซอยา
เออ
ป้า
มาได้ใส่มาที่เงิน
<laughs> มาแต่เฮือน ไปลิ้นบุญ
หึ
สิไปลิ้นบุญ
โอ้มานี่ อยู่ไกลไปนี่ยังมา
<laughs> มาเบิ่ง
โอ้อยู่ไกลนี่ยังบ่ได้ไป
บ่เคยเห็น <laughs> จะหัวคนหลายคนหน่อย เดี๋ยวเลาะมาก่อนทุกคน
กลางคืนเดียวอ่ะ
แต่ว่าเจ้ากับตอนค่ำๆจังหน่อย ค่ำๆจังหน่อยจึงไป
กลางเว้นเบิ่งไปช้างมีไปช้าง
อันนี้มา มันแดดมาแวะลิ่นเฮือมลุงก่อน
บ่ได้แล้วแดดมันก็มีห้องมีอย่างเลย
แม่น ต้นยังนี่ลุงคือตัด
มีแต่คนทางเครื่องนะ
เออ บักต้นไม้เนาะ คุณนะ เอาทุกคนพาเลาะก่อน คุณนะมาฮอตปุ๊บกับพาเลาะเลย โอ้ต้นใหญ่ ต้นผักกระเดาเนี่ยเนาะ คือเลย ต้นอย่างนี้ พ่อมีมะขามน้อยป่ะ อ่ะเลาะต่อเลาะต่อ คุณนะ กงควงดีทุกคนผู้ทำก็จะเป็นน้องป่า นี่สวนผักกระเจ้ามองสูง อันนี้จะเป็นสวนผักกระเจ้าเนาะเฮือนหลังนี้ทุกคน ไป บรรยากาศดีทุกคน กามาสะเมื่อยจังหน่อยเนาะอยู่ที่ เฮือน ป้านะทุกคนเฮือนป้าเฮือนลุงอยู่ที่ท่าแขกนั่นเองทุกคน เดี๋ยวนั่งลิ้นจังหน่อยประมาณบ่ายๆหรือว่า แดดอ่อนๆจังหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งกันเนาะเบิ่งเบิ่งอยู่บุญมาเนี่ยทุกคน ตัวใหญ่เลยปะ
โอ้ย
ตัวใหญ่แฮบงนี่
ฆ่าใช่ไหม
บอ <laughs> เขาก็ยังย้านนะเขาก็ย้านคือเดียว โอ้ยเหนียวเหนียว
นี่นี่เอาไป
อุ้ย สวย
อยู่ที่มันป้าฮะเดี๋ยวโอ้โหไปเอาไปเลย
เดี๋ยวทิมนะ
ผู้ชวน
<laughs> มีคน
ชวนกล้องห้องน้ำ
มีคนย้านวงแล้ว
อืม
<laughs> แหลนเลยทางนี้ <laughs> ตัวเองเลยจับฮุบอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> โตใหญ่เลยป้าเฮานี่ก้อยแหละปอ จับเต็มมือเลยป้า
ตอนนี้ครัวอยู่นี่วัดมีคนมาอยู่ทางนี่
<laughs> เป็นไร
บงเด่นบงกระเด็นยังไม่ซ้ำนิ้วมือนี่
ตัวบง ก็คือกำลังเฮ็ดกำลังซอยยาสูบอยู่ทุกคนอันนี้จะเป็นใบยาสูบทุกคน
ไอ้ติ้งมาอีแม่นี่เอานี่ มันทิมหมดเลยฮอตกูดอก
นี่
ทิมเลยโอ้
ใบยาสูบจะเอา
เพื่อขี้ตุนสะเหือน
มาซอยเนาะนี
เดี๋ยว่มัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะปลาเขาซอยใบยาสูบทุกคนก็จะซอยจังไร อืมก็อยากเน่าๆแล้วแหละนี่ พูดอะเฮ้ยตัวบงตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะนี่ก้อยแหละเอ้ยจับเต็มมือเลยปลาก็ได้ <laughs> โดนกับมาทัน <laughs> ตีดิวตีดิวอ่ะทุกคน วันนี้เราก็ออกมาจากเฮือนปลาของเราเลยทุกคน ตอนนี้เราจะไป บุญเนาะ ไปบุญพระธาตุ ศรีโคตรตะบองทุกคนหรือว่าพระธาตุเมืองเก่านั่นเองทุกคน อันนี้จะเป็นทางไปเนาะ นี่ก็จะเฮ็ดเป็นประตูโค้งทุกคน เอ้ยประตูโค้งคุณนะ ว้าว ไปเพราะมีรถส่มพร้อม อยากเลย ทางไปก็จะใส่ไฟแสงสีแบบนี้ทุกคนจะเอาไฟเนาะ มามัดที่ต้นไม้เนี่ยแล้วก็ย่อยไปตัดสุดทางทุกคน ทางบ่อนนี้ก็จะงามแฮงทุกคนฮอดยามบุญฮอดยามศีลก็จะงามเป็นพิเศษ ไป อืมโอ้รถผู้สาวไอ้เนาะทุกคน คิวให้เด้โอ้ให้เด้เนาะให้เด้เนาะ ไปไป ก็คือได้กันทางไว้เนาะเห็ดเป็นสองฟ้าทุกคน <laughs> เมื่อกี้นี่ผู้สาวอายผู้สาวน้อยอายเห็นกล้อง <laughs> ลีเลย <laughs> อ๋อ เขาก็กั้นไว้ข้างแหน่เนาะบ่ให้แบบเข้าเลนพูนเลนพีอ่ะผิดเลน ขายของโมพร้อม พูดเลยเนี่ยดิ ขับรถจักรอยู่นี่ก็ได้เออรถใหญ่บ่ รถใหญ่อะนะ รถจักรอยู่พุ้น
พี่ไปดูไกลๆแล้วก็ต้องยากไป
นี่นี่ขับรถนี่บ่ ขับรถจักร อยู่บ่ห้าพุ่นเรา นี่นี่ไกลสุดเลย อันนี้บ่ นี่เนาะ นี่เนาะใกล้ <laughs> เขาเขาวางเราเลย <laughs> เขาในเลยเนาะเขาวางเรานั่งเลย โอเค